อะไรก็ไม่ทำสักทีหนึ่ง นะครับรอคอยไปอยู่นั่นแหละนะครับไม่ตัดสินใจสักทีหนึ่งปล่อยเวลาผ่านไป จะลดความอ้วนก็ไม่ลดสักทีหนึ่งนะครับจะเริ่มอ่านพีก็ไม่อ่านสักทีหนึ่ง นะครับจะตั้งใจทำงานก็ไม่ตั้งใจสักทีหนึ่ง นะครับพระคัมภีร์ได้บอกว่านี่คือเป็นเหตุที่ทำให้เกิดการกระทบกระเทือนต่อชีวิตมากที่สุด นะฮะมากยิ่งกว่าการที่เราทำบาปมี นักเทศนาคนหนึ่งบอกว่า ผมไม่หนักใจที่สมาชิกนั้น จะล้มเหลวในเรื่องใดๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางเพศเรื่องการเงินเรื่องการทะเลาะเบาะแว้ง หรือแม้แต่เรื่องของการที่ไม่ รับผิดชอบงานแต่สิ่งที่ทำลายคริสตจักรของเราคือการที่มีคนที่ทำอะไรแบบครึ่งๆกลางๆสิ่งนี้ได้สะท้อนในพระคัมภีร์นั่นเอง เราจะไม่ทำอะไรแบบครึ่งๆกลางๆข้างๆคูๆไหมครับเราจะทำอย่างเต็มที่นั่นเองนะครับนั่นคือเหตุผลทั้งหมดนะครับที่แบ่งปันในวันนี้ในเรื่องวันของอีสเตอร์ว่าเรานั้นจำเป็นจะต้องเป็นคนที่ รู้ถึงปัญหาที่ทำให้เราหมดแรงในช่วงเราไปนะครับปัญหานั้นมาจากอะไรบ้างเช่นการมีเป้าหมายไม่ชัดเจนการไม่ได้ใช้ความสามารถตัวอย่างเต็มที่นะครับการไม่สมดุลในการให้เวลากับสิ่งต่างอย่างเหมาะสม นะครับการไม่ได้สารภาพบาป การความขัดแย้งที่ไม่ถูกแก้ไขชีวิตที่การขาดการสามัคคีธรรมแล้วก็ภาวะการขาดแคลนฝ่ายวิญญาณนะครับเราจะแก้ไขได้อย่างไรก็คือการระลึกถึงสภาพเดิม กลับไปหาพระเจ้าให้พระเจ้าทรงช่วยเหลือเราประการที่สองคือการกลับใจใหม่ตั้งใจใหม่วันนี้แล้ว นะครับและประการสุดท้ายก็คือการกระทำสิ่งที่ถูกต้อง เราทำได้โดยอะไรครับทำได้โดยตั้งใจว่าเราจะไม่ทำแบบครึ่งๆกลางๆเห็นไหมครับเราจะตั้งใจทำอย่างเต็มที่เมื่อเราตั้งใจอย่างเต็มที่วันนี้ผมเชื่อว่าพระเจ้าก็ทรงโปรดช่วยเหลือเราไม่วันนี้ท่านมาด้วยภาวะจิตใจหน้าที่การงานเป็นอย่างไรไม่มีไม่ใช่ปัญหาใหญ่ที่ตอนนี้ท่านอยู่ในสภาวะแบบไหนไม่ว่าจะเรื่องความสัมพันธ์เรื่องการเงินเรื่องการทำงานเรื่องการเรียนเรื่องสุขภาพ แต่สิ่งใหญ่กว่าคือว่าท่านจะไปยังไงต่อ ไม่สำคัญว่าวันนี้ท่านอาจจะมีความพร้อมมากมายแล้ว แต่ถ้าท่านยังประมาทตรงนี้อยู่วันหนึ่งความพร้อมอาจจะร่วงหล่นลงมาก็ได้ดังนั้นวันนี้จึงไม่แคร์ว่าท่านจะอยู่ในสภาวะแบบไหนใช่ไหมครับแต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าคือท่านจะทำไงต่อไป สิ่งที่พระคัมภีร์หนุนใจวันนี้ที่อยากหนุนใจพี่น้องก็คือเราจะไม่ทำอะไรแบบครึ่งๆกลางๆใช่ไหมครับทำอย่างเต็มที่ตั้งใจทำสิ่งใดไปพระเจ้าทรงให้ความคิดอะไรเข้ามาในตัวท่านในตอนนี้ท่านน่าจะลองจดไว้ดูแล้วก็เริ่มต้นบางสิ่งบางอย่าง พระวิญญาณน่าจะเรียกร้องท่าน อยู่เสมอ พี่น้องคงเคยมีประสบการณ์ว่ามีเหมือนสองเสียงอยู่ในใจเราใช่ไหมครับเป็นเหมือนขาวกับดำ เป็นเหมือนพระกับผีอะไรเงี้ย มาตีกันอยู่เฮ้ยทำอย่างนี้สิ เฮ้ยโบสถ์อย่ามาเลย เฮ้ยโทรหาคนนี้สินะมันเข้ามาตลอดเวลา เพราะฉะนั้นลองฝึกเข้าหาพระเจ้าก่อนฟังสองเสียงนี้สิครับ ให้เป็นเสียงที่สามที่ขึ้นมาอย่างนี้ บางครั้งเสียงนั้นเป็นตัวเรา ตัวเก่าเราไอเดียเราบางครั้งมาจากมารที่มาเข้าเสียงเรา พี่น้องต้องให้สองคนนี้ อยู่เฉยๆก่อน พี่น้องลองเข้าหาพระเจ้าสิครับ โอ้พระเจ้าไม่ให้กระทำขอพระเจ้าทรงเมตตา ให้กำลังพระองค์ที่สามารถจะเลือกทางที่ถูกต้องได้ ให้พระเจ้าเป็นทางทางที่สามสำหรับท่าน พระเจ้าปรารถนาในพระคัมภีร์มีคนจำนวนมากที่ มีประสบการณ์ที่ถูกดึงรั้งในความคิด หลายคนก็ เลือกที่จะปิดทางข้างบน แล้วก็ใช้แรงตัวเองในการเลือกทำตามใจตนเอง แต่ในพระคัมภีร์ได้พบว่ามีหลายคนที่เขาได้มีความตั้งใจใหม่ แล้วก็เริ่มต้นเข้าหาพระเจ้าก่อน พระเจ้าทรงโปรดเลือกแนวทางที่ดีให้ไหมครับ มีหลายครั้งงานเข้ามาในหัวผมเยอะมากเลยว่าทำมานั่นก่อนอันนี้ก่อนเยอะแยะมากมันมึนไปหมดเลยครับแต่เมื่อเข้าหาพระเจ้าปุ๊บเนี่ยพระเจ้าทรงเรียงลำดับให้เจ๋งมากเลย พระเจ้าให้ไอเดียมาใหม่ว่าทำอันนี้ก่อนโทรหาคนนี้ก่อนเมลหาเรื่องนี้ก่อน เริ่มต้นเอานี่มาคิดก่อนเรียงลำดับแบบนี้ให้ นะครับพระเจ้าก็จะช่วยท่านแบบนั้นเหมือนกันให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ฮาเลลูยาสรรเสริญ